สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัว สุ่มการ์ดนะฮะ อัปเดตใหม่นะครับผม ก็ รูปแบบใช้ไรกว่าเดิมนะครับ เอ่อก็ มาอยู่ตรงนี้ จริงๆตอนแรกตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าเมืองพร แต่คราวนี้พอเราเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ อ่ามันก็เลยกลายเป็นตู้ดีกว่า มันน่าน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการสุ่ม สุ่มโดยการใช้การ์ด นี่นะครับ อ่าอันนี้อันนี้ถ้าถ้ามี premium card อย่างเงี้ยครับสุ่มสุ่มได้ฟรีเลย และ premium card อันนี้ได้มาจากไหนนะครับอ่า ก็ได้มาจากอ่าเนี่ยครับ กาชา กาชาเนี่ยครับเนี่ย สุ่ม ก็จะมีโอกาสได้นะครับผม หรือจะเอาบัตรเนี้ยไปทำเป็นโปรโมชั่นโปรโมชั่นอื่นก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับผม โอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามา ทดสอบดูกันนะครับมีของมันเต็ม ทิ้งไม่ได้เนี่ยทิ้ง โอเค คราวนี้ เราได้สุ่มฟรีเพราะเรามีบัตรห้าใบนะครับผมอ่ะเราจะลองสุ่มจากตู้นี้นะครับ นี่นะครับ สุ่มฟรีได้ แต่ถ้าไม่มีบัตรจะต้องใช้การ์ดสามใบแล้วก็กับเงินอีกหนึ่งล้านนะครับ โอเคลองสุ่มปุ๊บ อ่าคราวนี้เราจะมีลุ้นด้วยลุ้นด้วยนะครับว่า จะได้การ์ดอะไร อ่า เห็นไหมครับ ได้การ์ดดีๆเยอะนะครับ มีโอกาสได้การ์ดดีๆเยอะสูงเลยทีเดียว นะฮะ อ่าอย่างเช่น ลองอีกนะครับ อันนี้เราใช้ใช้บัตรนะครับบัตร Premium เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับนี่ได้ Dragonfly เลยนะครับเนี่ย test อีกรอบนึง ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย อ่า คราวนี้เรามาดูการ เอ่อ test แบบไม่ต้องใช้การ์ด Premium ก็คือไม่มีการ์ดไม่มีการ์ด Premium นะฮะเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหนึ่งล้าน กับใช้การ์ดอะไรก็ได้สามใบนะครับ ซูมดูซิ อ่าเห็นไหมครับ คราวนี้ไอ้ฟังก์ชันที่เรามีให้เนี่ย สามารถแก้ไขได้อีกแล้วนะครับผมเราเอ่อทำไว้ให้ผู้เล่นเนี่ยสะดวกสบายเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่าโอ้โหดูการ์ดการ์ดแดงเลยนี้เห็นไหมครับ คือคือก็คุ้มนะครับถ้า กับเงินล้านหนึ่งนะครับที่ตั้งไว้แบบเบื้องต้นนะครับผม ในการ์ด พิเศษพิเศษอย่างนี้นะฮะ คือเราก็มีเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับ นี่เลยนะครับ มาที่สคริปต์ อยู่ข้างล่างนี่เลย อันใหม่จะอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยครับ สามารถย้ายตำแหน่งตู้ได้เลยนะครับจะเป็นชื่อ เอ็น พี ซี ชื่อห้องนะครับไอเทม ที่จะเป็นตั๋ว Premium นะครับผมราคานะฮะ จะใช้เท่าไหร่นะครับเวลาในการ ในเส้น process มันจะกี่วิอะไรเงี้ยครับ จะยกเลิกก็ได้กดยกเลิกปุ๊บ เอ็น พี ซี ตัวอ่ามันก็จะหายไปเลยนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของเรานะครับที่เรา อัปเดตขึ้นมานะฮะ สามารถ ลุ้นการ์ดได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะสุ่มทั้งการ์ดทั้งฐานข้อมูลเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับเห็นไหม เนี่ยทำหรือจะปิดไว้ก่อน ลุ้นได้ เห็นไหมครับ ยังไงก็ ฝาก คลิปของเราดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะเราเขียนเองนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ